Best Choice of the Year PUN สังกัด Universal Music Thailand
ขอบคุณรางวัลนี้มาก ๆ เลยนะครับ เป็นเครื่องบันทึกความทรงจำที่มีความหมายสำหรับผมมาก ๆ นะครับ ทุกครั้งที่ผมแบบอยากจะนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขมาก ๆ ในชีวิตในการเป็นศิลปิน ขอบคุณ Guitar Mag Award 2025 ที่มองเห็นในสิ่งที่ผมทำนะครับ ขอบคุณพ่อกับแม่ของผมด้วยนะครับ ที่ให้กำเนิดผมขึ้นมาได้ มีความตั้งใจแล้วก็มีความฝัน เริ่มจากห้องเล็ก ๆ สี่เหลี่ยมห้องหนึ่งจนตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีต่อหน้าพี่ๆศิลปินหลาย ๆ คน ยังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะมากพอสมควร ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ที่เป็นส่วนสำคัญได้วนเวียนอยู่ในชีวิตผมก่อนขึ้นมาบนเวที ผมเจอฮงไลแคนนะครับ ก็ไป tag กับฮงไลแคนมาจำได้ไหมเพื่อน วันนั้นผมเขียนเพลงอยู่หลังห้อง ก็ไม่คิดว่าเราจะได้วนมาเจอกันในเวทีนี้อีกครั้ง ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่โทบี้ ขอบคุณแก๊งหยาบทุกๆ คนที่เป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ ขอบคุณค่าย Universal Music ที่ support ผมอยู่เคียงข้างผมมาตลอด ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่รักในตัวผม แล้วก็รักในงานที่ผมทำจะพัฒนาตัวเองต่อไปตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ทุกคนก็จะได้ฟังบันทึกเรื่องราวจากผมอีกแน่นอนนะครับผมในหลาย ๆ ตอนขอบคุณมากๆครับ